โอ้ยันออกครับลูกนี้สำหรับพิลิตครับ
มีแต่แป้กับหัวได้อยู่ มาสามคนได้บ่เนี่ยสามคนนั่งอยู่ ไม่ขี่เราขี่ยาที่นี่แหละ สามเราสามคน
เอาละครับออกนำมา2-0นะครับค่ายเพิ่มทรัพย์หรือว่าสแกงาม35เก่าครับ เอาเกี่ยวรองเท้าได้ครับทำเบาไปหรือเปล่าครับแมวเตะซันแบ็กไปเอ้าเกี่ยวส้นได้เข้มว่าไงไม่มาครับลูกนี้ เอาครับยินดีต้อนรับสู่สนามประเวศบุรีรมย์ครับ อยู่กับเพจตะกร้อโนเนมครับ เหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมนอกรอบนะครับ เขาบอกว่าสูสีเดี๋ยวลงรายการอาทิตย์หน้าครับเหลี่ยมนี้ครับโอ้โหลิตติดเกี่ยวแล้วครับมีแรงทำหรือเปล่าครับลิตเจโมโดนซันแบ็กไปครับเอาแล้วครับแต้มขึ้น ไหลเป็นน้ำเลยครับตอนนี้
ได้แต้มครับ 4-0
4-0ครับตอนนี้ แต้มแรกจะมาตอนไหนครับเข้มยกเข้ามามีฤทธิ์ ปาดมาเอาแล้วครับล็อกไว้ได้ครับ
0-4
0-4ครับเข้มเสิร์ฟยอดมา สมุย ชูดขึ้นไปครับ โอ้โหเกี่ยวไม่ได้ครับลูกนี้
แล้วเปลี่ยนเสิร์ฟ
เอาครับ ตัวทำครับใส่เสื้อสีเขียวๆครับเบอร์3ครับ
4-0
แมวค่ายเพิ่มทรัพย์นะครับแมวคนเดิมครับโอ้สกรีนเสื้อครับ เอาเข้มยกมา ลิตตี้ข้ามหัวมาเบาไปแล้วครับลูกเอาแล้วเตะเข้าไปโอ้โห ขยับแต้มอีกแล้ว
ได้แต้มครับ 5-0
5-0ครับโอ้ยังไม่มาแต้มแรกสมุยเจาะเข้ากลางไว้เข้ม โฉงขึ้นมาครับลิตปาดไปโอ้โห
เดี๋ยวครับ เปลี่ยนส่ง
ตอนนี้ลูกปาดเจอซันแบ็คครับ
เปลี่ยนส่งครับ 0-5
0-5ครับเสิร์ฟจี้มาที่พี่แมวสมุยโลขึ้นมาครับ โอ้โหเตะไม่ข้ามเองครับลูกนี้ เอาแล้วครับไข่แตกแล้วครับ คู่เฉพาะกิจครับ เข้มร่มเกล้าครับ เป็นตัวยกให้ลิทเจโมครับ
1-5
1-5ครับ จี้มาอีกไม่ข้ามครับลูกนี้
เดี๋ยวครับเปลี่ยนส่ง 5-1
5-1ครับเกมเสิร์ฟของสมุยโยงไปครับลิศเปิดหัว เข่าขาวซ้ายพอดีห่างนิดนึงครับเตะคล้องมาออกครับเตะแก้ครับ โอ้ ยกดึงราคาไว้หรือเปล่าครับสำหรับเข้มร่มเกล้าครับ
6-1
6-1ครับ โยงหลังไปอีกครับ ลิศเปิดหัว เข้มดันมาเข้าจุดแล้วตีหัวโอ้โห หัวระเบิดหรือเปล่าครับ
เปลี่ยนส่ง
ความเร็ว30น็อตครับลูกโหม่งของพิลิศครับ
เปลี่ยนส่งครับ 1-6
1-6ครับเจาะเข้ากลางมาสมุยจับ 1-2 โรยขึ้นไป แมวเตะเอ้าติดเกลียว ไปไหนครับโอ้โห เปลี่ยนทรงครับ
แล้วเป็นส่งครับ 6-1
6-1ครับ จี้ไปเข้มโรยมาครับตรงนี้สวยโอ้โห
เหลือเปลี่ยนส่ง
ยังไม่ได้แต้มครับล็อกไว้ได้ครับ ยังอยู่ที่1-6ครับ
เปลี่ยนส่งครับ 1-6
1-6ครับ จี้มาที่สมุยซ้าย ขวาโรยเข้าไปต่ำๆ โอ้โหเตะตามน้ำไปครับ เตะแสกหน้าไปเลยครับ เข้ามาสุ่มสี่สุ่มห้าระวังเลยนะครับ6-1ครับเกมเสิร์ฟสมุยโยงไปครับ เอาใหม่ครับ
เดี๋ยวก็เป็นส่งครับ 6-1
6-1ครับ โยงไปครับ อ๋อรีบเปิดหัวเข้ม แตะหยอดอีกแล้วครับโอ้โหอ้าวมีแมวทำโทษโอ้โห สงสัยจะดึงราคาครับพี่ฤทธิ์เรานะครับ
แล้วก็แต้มครับ 7-1
7-1ครับ แทงไปครับ เอาครับฤทธิ์ ปาดแรงแล้วครับติดแง่งครับสมุยโรยเข้าไปครับแมวแตะหยอดโอ้โห ข้ามเฉยครับ
แล้วก็แต้มครับ
โอ้โห
8-1
8-1ครับ เปิดหัวเข้มยกมาโอ้โห
เหลือเปลี่ยนส่ง ขอตัวครับ1-8
1-8ครับเข้มโยงมาบ้างครับไม่ถึงหลังครับแมวเปิดหัวสมุยงัดขึ้นไป โอ้โหเตะออก
ได้
<laughs> ลูกต่ำครับลูกนี้โอ้โหแมวใส่หัวครับ น่าจะแตะหยอดนี่เลย แต่มันคนมัน ทิ้งตัวไปแล้วนะ คู่เฉพาะกิจครับขยับแต้มขึ้นมาเป็น2-8ครับ
เราเป็นแต้มครับ2-8
2-8ครับเกมเสิร์ฟของเข้มร่มเกล้าพี่แมวเปิดหัวสมุยโรยเข้าไปห่างหน่อยฮะแต่หยอดครับเข้มหลังเท้าตักขึ้นมาตีหัวอ้าว โอ้โหแย่งกันนะครับลูกนี้เอ้า ล้นมาใหม่ก็เอา โอ้ เปลี่ยนทรงครับลูกนี้
แล้วเปลี่ยนส่ง
โอ้โห ทางนี้ก็ล้นไปให้ครับทางนู้นก็ล้นกลับมาครับ ไม่โกงครับ
แล้วเป็นส่งครับ8-2
8-2ครับโยงหลังไว้ครับพิลิตเปิดหัว เข้มโน้ยขึ้นไป ปาดลูกหนักแล้วโอ้โห เหนื่อยแล้วครับ ตัวทำฝั่งนู้นครับ
สองส่งครับ2-8
2-8ครับโอ้โหตัดพลิกเน็ตมาสมุยยังได้อยู่โรยเข้าไปครับขึ้นซันแบ็กได้นี่ติหลังเท้าเข้มโรยขึ้นมา เอ้าติดเหมือนกันสมุยยกไปไหมเตะโอ้ติดหัวมาไหมมาไปไหนลิศทันไหมแปะข้ามมาโอ้โห โอ้โหแปะหยอดหน้าเน็ตครับ โอ้โห ได้แต้มเฉยครับฝั่งนู้นครับ
เป็นแต้มครับ3-8
3-8ครับเกมเสิร์ฟของเข้มจี้มาที่แม่เปิดหัว โรยเข้าไป โอ้โหเริ่มหมดแรงหรือเปล่าครับ
เสียได้แต้ม ได้แต้มครับ4-8
4-8ครับเสิร์ฟต่อเข้ม จี้เข้ามาครับแม่เปิดหัวสมุยโรยขึ้นไปครับ เตะเข้าช่องมาเลยไม่ทันแล้ว
เสียเปลี่ยน เป็นส่งครับ 8-4
8-4ครับ เข้มจับขวายกซ้ายไหลเข้ามาครับเอาติดสมุยเอาแปะข้ามไปเลยครับเอาเปิดใหม่ เข้มโรยมาใหม่ เอาเตะของมาพี่แม่ต้องแก้ไข ตีหัวโอ้โหเกี่ยวไม่ได้ครับฝั่งนู้น
9-8
เอาแล้วขยับแต้มแล้วครับฝั่งนี้
เราจะแต้มครับ 9-4
9-4ครับ เข้มจับขวายกขวาเลยครับ โอ้โห
ดีครับ 4-5
4-5ครับ จี้มาแม่เปิดหัวสมุยโรยไป แต่หยอดบ้างครับ
เป็นเขียวครับผมเป็นเขียวไม่ได้
เอาละครับ
ต้องเป็นหลังเท้าถ้าหลังก็น่าจะเสียนะครับเป็นเขียว
กรรมการไม่เข้าข้างครับ เอาละครับ หยอกหยอกครับ
แล้วก็เป็นส่งครับ 9-4
9-4ครับ เสิร์ฟตัดซ้ายวิลิตเปิด เข้มยกมา โอ้โหยังทันครับลุง
ดีครับ
บนในตัวยกแล้ว เปลี่ยนทรงครับ
แล้วเป็นส่งครับ 4-9
4-9ครับ เพิ่มซับนำอยู่ครับแมวเปิดหัวเล่นเองนะเปิดไม่ออก ตีหัวโอ้โหเข้ม ร้องโอ้โห เหลี่ยมเยอะจริงๆครับสำหรับพี่แมว
เป็นส่งครับ 9-4
9-4ครับสมุยแทงเข้ากลางลิศเปิดหัว เข้มว่าไง โอ้โหติดเข่าเล่นเองแล้วพี่แมวล้นไปแล้วโอ้โหยังตีหัวได้ โอ้โห
เป็นแต้มครับ 10-4
4-10 10-4ครับโทษที ลิศเปิดหัวเข้มโรยเข้ามา โอ้ยโรยมานี่แล้วครับ
9-8
เอาครับขึ้นแท่นครับแต้มเดียวเกมครับ11-4ครับ
เป็นการเต้นเกม 11 4
ที่ไปลิศเปิดหัวเข้มโลยครับสูง เอ้าติดแมวเล่นเองครับลูกนี้ลากอีกแล้วครับ ตีโอ้โห เรียบร้อยครับเกมครับ12-4ครับ ลิศน่าจะดึงไว้แล้วครับ เอาละครับตัดคลิปไปก่อนครับ